อยากทำร้านแนว loft แต่อยากมีคอนเซปต์ก็เลยให้คอนเซปต์เขาไปเป็นว่าอยากทำให้บังเกอร์หลุมหลบภัยอะไรเงี้ยครับ แชมป์นะครับเกียรติศักดิ์ตรีชยะนะครับศิษย์เก่าอยู่วิทยาลัยนิเทศศาสตร์นะครับสาขาสื่อสารการตลาดดิจิทัลครับ ชอบดื่มกาแฟมากครับ ถ้าเกิดว่ามันมีร้านคาเฟ่ที่เป็น specialty สามารถเลือกเมล็ดได้ มีเมนู signature แปลกๆอะไรเงี้ย ใกล้ๆเราให้นักศึกษาได้ลองชิม ให้คนแถวนี้ได้ลองชิมก็น่าจะดีนะครับ ก็เลยมาลงมือทำร้าน shelter ครับ อยากให้มันเป็นออกมาแนวของบังเกอร์หลุมหลบภัยครับ อย่างรูปทรงในร้านนะครับ รูปทรงโต๊ะ รูปทรงประตูหน้าครับ ก็จะเอาจากหลุมหลบภัยของปทุมธานีนะครับมาทำเป็นรูปแบบของทรงร้าน มียิง ad โฆษณา Facebook ครับ แล้วก็มีการจ้างอินฟลูเอนเซอร์สร้างเพจรีวิวอะไรเงี้ยครับ Dirty นะครับสำหรับใครที่ชอบกาแฟนะครับ เพราะว่าจะเป็นนมที่เราทำขึ้นมาเองครับ ตัวข้าวพองที่อยู่ริมขอบแก้ว เป็นทาน้ำผึ้งแล้วก็มีข้าวพองริมขอบแก้วให้ texture ที่แบบไม่เหมือนใครครับ แล้วก็จะมีตัวเมเชอร์สมิธผลไม้โซดาครับไซรัปตะไคร้ทำเองครับ ที่ร้านของเราทำขึ้นมาเอง ในเรื่องของการดูกลุ่มเป้าหมายเราควรจะชอบอะไรไม่ชอบอะไรควรทำแบบไหนดีครับวิเคราะห์คู่แข่งครับการดู SWOT analysis อะไรเงี้ยจุดเด่นจุดด้อยเขาโอกาสและอุปสรรคของเราอะไรมีอะไรบ้างครับมาช่วยปรับการทำร้านทำธุรกิจได้เยอะครับ ถ้าอยากมาลองกาแฟตัวไหนก็มาลองที่ร้านได้นะครับมีหลายตัวให้เลือกครับแล้วก็ส่วนใครที่ไม่ดื่มกาแฟเราก็มี non coffee หลายตัวให้เลือกเหมือนกันครับ